ข้อมูลนี้เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ต้องการรู้วิธีการเพิ่มความสุขและความสำเร็จในชีวิตด้วยการเข้าใจดวงดาวของตนเองดาวกับดวงมีอิทธิพลต่อชีวิตและจิตใจของเราแต่ละราศีมีความเป็นเฉพาะตัวและมีความสำคัญต่างกันในวันนี้เราจะพาท่านไปสำรวจความเป็นเฉพาะของแต่ละราศีและเปิดเผยวิธีการเพิ่มความสุขและความสำเร็จให้กับท่าน ลัคนา และราศีเมษ วันนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าความเห็นและความเข้าใจของท่านยังไม่ค่อยชัดเจนนัก ท่านอาจจะต้องระมัดระวังในการตัดสินใจเกี่ยวกับธุรกิจหรือการเจรจาต่อรองการเล่นพรรคเล่นพวกอาจจะเป็นเหตุให้เกิดปัญหาในการสื่อสารกับเพศตรงข้ามหรือคนรักท่านอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับปรุงองค์ประกอบและเครื่องมือให้พร้อมก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ ลัคนา และราศีพฤษภ วันนี้ดาวพุธเดินหน้าในเรือนอริท่านอาจจะรู้สึกว่าการรอคอยข่าวสารหรือข้อมูลสำคัญไม่ค่อยสบายใจนักการเจรจาต่อรองอาจไม่สำเร็จง่ายๆแต่ถ้าท่านเป็นผู้ที่ทำงานวิจัยหรือมีผลงานที่สำคัญท่านอาจจะได้รับความสำเร็จที่คาดไม่ถึงผลงานเก่าของท่านยังคงมีความสำเร็จและนำลาภมาให้ท่านแต่ท่านอาจจะต้องระวังในการใช้จ่ายเงินให้มือหนัก ลัคนา และราศีเมถุน วันนี้ท่านอาจจะรู้สึกสุขใจกับการเลี้ยงญาติมิตรหรือการเมาสุราท่านอาจจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่มีความเสี่ยงหรืออันตรายพอสมควรท่านอาจได้รับคำแนะนำเชิญชวนให้ทำธุรกิจสีเทาท่านอาจจะรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ค่อยอดทนและไม่สนใจเล่าเรียนเท่าที่ควรท่านอาจจะต้องระวังในการใช้จ่ายเงินให้มือหนัก ลัคนา และราศีกรกฎ วันนี้ท่านอาจจะมีความคิดที่ก้าวหน้าก้าวไกลแต่ท่านอาจจะต้องระวังในการตัดสินใจที่เข้าข้างตนเองเสมออารมณ์ของท่านอาจจะแปรปรวนแต่ท่านมีผู้อาวุโสที่ช่วยเหลือและชี้แจงตอบโต้อยู่ด้วยท่านอาจจะรู้สึกว่าผลประโยชน์ที่ได้รับควรแบ่งปันผู้อื่นท่านอาจจะต้องระวังในการใช้จ่ายเงินให้มือหนัก ลัคนา และราศีสิงห์ วันนี้ท่านอาจจะมีความคิดสับสนในการลงทุนกิจการใหญ่ๆท่านอาจจะต้องระวังในการตัดสินใจที่ไม่คำนึงถึงว่าอะไรควรไม่ควรท่านอาจจะเปลี่ยนใจได้รวดเร็วแต่ท่านมีความพากเพียรพยายามในการแก้ปัญหาและทำงานที่นำไปสู่ความสำเร็จ ลัคนา และราศีกัน วันนี้ท่านอาจจะประสบเหตุเจ็บป่วยอย่างกระทันหันท่านอาจจะต้องระวังในการรับอาหารที่ไม่สะอาดหรือมีแมลงวันตอมการงานที่รุนแรงอาจทำให้สุขภาพร่างกายมีปัญหาท่านอาจจะมีความเครียดจากการงานและเงินฝืดหรือหมุนเงินไม่คล่องท่านอาจจะต้องระวังในการใช้จ่ายเงินให้มือหนัก ลัคนา และราศีตุล วันนี้ท่านอาจจะได้รับความสุขจากการมีจิตใจแจ่มใสและสามารถแก้ปัญหาได้สบายๆท่านอาจจะสามารถจัดการสมานไมตรีให้คนที่โกรธกันให้คืนดีกันได้หรือช่วยให้คนที่รักกันแต่ไม่เข้าใจกันให้เข้าใจกันท่านอาจจะมีความเหนื่อยยากในระยะยาวแต่ท่านอาจจะพยายามใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานแต่ก็มีรายจ่ายจำนวนมากท่านอาจจะต้องระวังในการใช้จ่ายเงินให้มือหนัก ลัคนา และราศีพิจิก วันนี้ท่านอาจจะไม่สมหวังกับชีวิตความเป็นอยู่กับเพศตรงข้ามแต่ท่านอาจจะมีความยุ่งยากเกี่ยวกับผู้ใหญ่หรือหนี้สินท่านอาจจะต้องระวังในการเจรจาต่อรองกับธนาคารหรือสถาบันการเงินท่านอาจจะมีความสุขจากการเปลี่ยนงานหรือได้หน้าที่ใหม่ที่ไม่เหมือนเก่า ลัคนา ละ ราศีธนู วันนี้ท่านอาจจะต้องระวังในการดูหมิ่นสิ่งที่ใครๆเขานับถือแต่ท่านไม่เคยรู้จักท่านอาจจะไม่เหมาะที่จะเดินทางไกลไปยังแถบยุโรปอเมริกาหรือออสเตรเลียท่านอาจจะได้ลาภจากการเปลี่ยนงานหรือได้หน้าที่ใหม่ที่ไม่เหมือนเก่าแต่ท่านอาจจะต้องระวังในการใช้จ่ายเงินให้มือหนัก ลัคนา ละ ราศีมังกร วันนี้ท่านอาจจะได้รับความสุขจากการพบปะครูอาจารย์หรือปูชนียบุคคลที่เมตตาปราณีท่านไม่น้อยท่านอาจจะไม่มีปัญหากับญาติมิตรและความในใจกับเพศตรงข้ามที่ท่านสู้อดทนกดดันมานานๆท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยยากกว่าที่เคยหรือแข็งแรงขึ้น ลัคนา ละ ราศีกุม วันนี้ท่านอาจจะมีความเคร่งเครียดเกินไปท่านอาจจะต้องระวังในการสื่อสารกับผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือหรือเป็นที่พึ่งให้แก่ท่าน ท่านอาจจะมีความวิวาทกับญาติผู้ใหญ่ที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองถ้าป่วยอยู่สุขภาพจะทรุดโทรมหนักท่านอาจจะต้องระวังในการแสดงความคิดเห็นด้วยลายลักษณ์อักษร ลัคนา ละ ราศีมีน วันนี้ท่านอาจจะเดือดร้อนเพราะขาดน้ำใช้หรือน้ำใจคนท่านอาจจะต้องระวังในการคบหาสมาคมกับใครๆที่ท่านไม่รู้จักเขาดีถ้าจะเดินทางไปต่างประเทศและสงสัยว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องท่านอาจจะต้องตรวจสอบเพื่อนร่วมทางว่าเขาพร้อมหรือไม่ เห็นไหมว่าทุกราศีมีความเป็นเฉพาะตัวและมีความสำคัญต่างกันอย่างไรบ้างท่านเป็นราศีใดบ้างท่านอาจจะต้องระวังอะไรบ้างตามที่เราเขียนไว้ท่านเห็นว่าความเป็นเฉพาะตัวของราศีท่านเหมาะสมหรือไม่ท่านมีความคิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ชวนท่านมาพูดคุยกันในกลางคนรักดวงดาวเลยที่นี่